ชาวไทเขินได้อพยพจากเมืองเชียงตุงมาตั้งถิ่นฐานที่เชียงใหม่ โดยชาวไทเขินเริ่มปักหลักตั้งบ้านเรือนบริเวณริมแม่น้ำขาน ซึ่งอุดมไปด้วยป่าไม้ต่างๆ และกลายเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านของชาวไทเขินในปัจจุบัน นามว่าบ้านป่าสักและบ้านต้นแหนน้อย ชาวไทเขินกลุ่มนี้มีความสามารถในงานหัตถกรรม ประเภทเครื่องเงิน เครื่องเขิน และการทอผ้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้ ประจำปีต้องไปหาหน้าประธานที่ตอนออก ไปเลยถนนบนที่ตั้งที่ แล้วก็ไปปะแม่มดก่อนก็ได้แม่มดแจก ถุงยานะถุงยาแต่ก่อน
อันนั้นอะไรอย่างอ่ะไปบอกว่า
เออไปบอก
ถามก็ครูไปเร็วเร็วเร็ว
สมาร์ทครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สมาร์ทครับขออยากสอบถามนะครับว่าอ่าอันควงนี้ที่เปิ้นตั้งนี่เปิ้นฮ้องว่าอย่างนะครับ
อ๋อสำหรับ โควันนี้เรื่องของเครื่องเขินเนาะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไทยเขิน นะครับประโยชน์ใจซอยก็แต่แต่ละอย่างแต่ละชนิดเนาะอันนี้เป็นห้องอูบสำหรับใส่สิ่งของไปถวายวัด ถัดมาเป็นแอบเหลี่ยมสำหรับใส่ผ้าไปตอนที่มีงานแต่งของเจ้าบ่าวเนาะไปบ้านเจ้าสาวอันนี้ก็เป็น ขันหมากสำหรับ ไว้ต้อนรับแขกซึ่งใส่หมากใส่ปูใส่ปูนเนาะครับเพื่อตีมาเอว อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งของขันหมากซึ่ง ซึ่งสามารถเปิดได้นะเป็นหลายหลายชั้นเนาะครับครับ อันนี้อ่า ไอโอสำหรับหาบสิ่งของครับ สำหรับเครื่องเขินนี่ก็จะใช้ไม้ไผ่เนาะอย่างหมูนี่วัสดุใช้ไม้ไผ่กับไม้ไม้จริงคือว่า ประโยชน์ใช้สอยความแข็งแรงต่างกันนะก็จะสานแล้วก็ขึ้นเป็นรูปร่างอันนี้นะ แล้วก็จะใช้ฮักลง ซึ่งเราวาดลวดลายต่างๆเรียกว่าเรียกว่าขวาฮัก ครับถ้าหากบัตทา บัตมีลวดลายเรียกว่าขวาหางเนาะ
อ๋อ
ส่วนนี่เหมือนกันไอ้เครื่องใช้นี่เหมือนกันที่เป็นไม้จริงนี่ก็จะจะมักจะลงสีแดงบางทีใช้วิธีกันไฮก็คือเอาลงรากทาก่อนเสร็จแล้วก็ เขียนลวดลายตามตามที่เขียน ถนัดนะครับ
อ๋อครับ
แล้วเครื่องเขินมันนี่สำคัญจะได้กับคนเขินกันแล้ว
อ๋อก็คงเหมือนกับชาติพันธุ์อื่นนะครับก็คือใจประโยชน์ใจสอยแต่ก่อนนี่มันค่อยมีวัสดุที่เหมือนเป็นพลาสติกอย่างมันนี่เนาะหรือว่าเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมก็เลยใช้วัสดุใกล้ตัวแทน
น้องขอถามก็ครูหันยังเลยเจ้าผ้านี่เป็นลายอะไรอย่างก็เจ้าน้องบ่เคยหันที่ไหน
อ๋ออันนี้เป็นห้องภาพพระเจ็ดเนาะซึ่งจะใช้สำหรับ อันนี้เพลงของปัจจัยก็จะมีการต่อหรือตีกระตุกเนาะอันนี้เรียกว่า กลุ่มย้อยเมืองลาว มีจ้างเป็นม้าเป็นสิงห์ อันนี้ก็เป็น สะเพา นี่เป็นนกหัดนี่เป็นตะเกียงนี่เป็นต้นกระพึก นี่เรื่องของน้อย นี่กำปุ้งนั่นข้าวแตนนะบนสุดนั่นคือลายซับวางคือจะซับกันนะครับ
อ๋อเป็นตาอ่านงามเนาะ
ครับ ครับอย่างหางปอดสำหรับ
ค่ะ
อืมพ่อครูก็แบบใส่
คนนี้ ไว้ปัดบ่า
อ๋อค่ะขอบคุณป้าครูมากค่ะ
ครับผมคุณนักๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มีคนสานต่อเครื่องเขินพวกนี้แล้ว เพราะว่ามีราคาแพง พ่อครูจะมีวิธีอนุรักษ์และต่อยอดเครื่องเขินนี้ยังไงคะ
ครับสำหรับ เครื่องเขินนี้นะครับประโยชน์ใจสอยก็เริ่มลดลดลงแต่ว่ายังมีคน หมู่อนุรักษ์ยังยังสหาอยู่แต่มีราคาแพงเนาะก็วิธีการที่จะสืบให้มันต่อเนื่องหรือว่าก็ลดประโยชน์การใช้สอยคือเพิ่มขึ้น ก็ด้วยการลด ขนาดลงเพื่อที่จะ แต่ลวดลายอย่างการทำก็คงเหมือนเดิมอยู่ เพื่อที่จะ ย่อส่วนลงแล้วก็ใส่ เอาไว้ใส่ หมู่แก้วแหวนหรือว่ากำไลนะครับซึ่งก็คล้ายๆเป็นของที่ระลึกภายในตัวตัวของสำหรับบ้านต้นแหนน้อย ถ้าหากว่า ถ้าจะมาแอวบ้านต้นแหนน้อยก็ขอ เชิญแอวนะครับเพราะว่า เป็นบ้านที่มีบ้านโบราณกว่าสาวกว่าหลังนะครับแล้วก็เป็นบ้านที่ยินดีต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวคนอาจจะไปชิมอาหารอย่างนี้ก็ได้นะครับ